ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานในภาคธุรกิจกันนะครับ สวัสดีครับคุณกลินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรินคะ
ครับสวัสดีครับสองท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ให้พูดถึงรายละเอียดของแอปนี้หน่อยค่ะ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับไอ้ของอันนี้เป็นระบบของเรียกว่า Thai dot care เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
หลักการคือเป็นการสื่อสารระหว่างร้านค้ากับลูกค้านะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีมีร้านค้าหลายคนสนใจว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ให้ถูกถูกต้องตามกติกาที่คู่มือต่างๆที่ชัดเจน แล้วก็มีมีอธิบายให้ฟังว่าในในเว็บเนี่ยนะครับ จะมีอธิบายให้ฟังว่าข้อควรปฏิบัติควรเป็นไงบ้างนะครับขณะเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้านะครับที่ที่ไปร้านนี้นะครับ ก็สามารถให้คอมเมนต์ได้นะครับข้อแนะนำต่างๆได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันร้านก็สามารถเปิดดูได้ว่าเอ๊ะลูกค้านี่แนะนำว่าอย่างไรให้กับปรับปรุงมาให้ดีขึ้นนะครับ
อืม
เป็นข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงเพื่อความบริการให้ดีขึ้น หรือว่าความปลอดภัยให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเป็น
ครับ
ค่ะ
ระบบที่ที่พวกเราทำมาสักพักแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรกับไทยชนะครับผมคุณกลิน
อ๋อคนละอย่างกันนะครับ
ครับ
ไทยไทยชนะก็คือว่าร้านค้าเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เรา support เต็มที่นะร้านค้าเปิดมาแล้วนี่คนเข้าไปปั๊บต้องเช็คอินนะเช็คอินแล้วเข้าไปดูแล้วร้านค้าตามทำตามคู่มือหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พนักงานก็ออกมาก็ check out นะครับ
ครับ
แต่อันนี้จะแตกต่างกันคือว่าทางทางผู้ผู้ใช้บริการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ตอนหลังก็ได้ว่าเอออันนี้นะคุณทำนู่นทำนี่นะต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยแล้วร้านค้าถ้าสนใจจะเอ่อจะมาดูลูกค้าก็สามารถทำได้เขาสามารถเข้าในเว็บนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็บอกเอ๊ะร้านค้าของเขาเนี่ยมีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่าเป็นไงดีไม่ดีก็สามารถเข้าไปนั้นแล้วก็สามารถมาดูได้ว่าร้านเขาคุณจะปรับปรุงอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นคล้ายๆใครอยากเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะครับ อันนี้ครับ
ค่ะแนวคิดนี้
ตอนนี้มีสมาชิกที่สนใจร้านค้าประมาณ สองพัน กว่ารายสมัครเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ แนวคิดนี้ได้ได้มาจากประเทศอะไร แล้วก็จุดมุ่งหมายของเอ่อแพลตฟอร์มนี้อะค่ะ มุ่งหวังที่จะให้กลุ่มใดได้ประโยชน์บ้างคะ
ครับความมุ่งหวังเราอยากจะยกมาตรฐานนะครับ ยกมาตรฐานของร้านค้าเราสถานประกอบการเราให้มีมาตรฐานสูงขึ้นนะครับ อย่างน้อยด้วยความปลอดภัยคนมาใช้นะครับก็ยิ่งมากขึ้นยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเผื่อเอ็นเกมแล้วอ่ะถ้าเผื่อทั้งประเทศเราเนี่ยมีมาตรฐานสูงขึ้น คนก็อยากมาเที่ยวบ้านเราเพิ่มมากขึ้นอาจจะการคนไทยก็ก็มั่นใจความมีความปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ปลอดภัยและการการบริการก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเราแก้ไขปัญหาหรือว่าอุดช่องโหว่ในเรื่องของคนตกงานด้วยถูกไหมคะ
อันนี้ก็สามารถดูได้ครับว่าอันนี้เป็นอย่างไรนะครับว่าเราสามารถทำแล้วบริการลูกค้าพอใจไหมถ้าลูกค้าพอใจมากก็ทำดีขึ้นนะครับเวลาดีขึ้นแล้วผมว่าผู้ประกอบการก็สามารถขยายขยายร้านได้แล้วคนก็มีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นด้วยครับคนจ้างงานก็เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีการจับคู่ธุรกิจอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเอง หรือว่าผู้ที่ต้องการจะหางานใหม่ๆในแพลตฟอร์มนี้อะค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นแพลตฟอร์มไม่ได้หางานนะครับ
ค่ะ
คนละอันกันนะครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือในส่วนของการจับคู่ร้านค้า
เอ่อทางหอการค้าทำอีกอันหนึ่งคนละเรื่องกันแต่อันนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้คือยกมาตรฐานนะครับคือการยกมาตรฐานว่าร้านประกอบการจะเป็นอย่างไรนะครับดีขึ้นอย่างไรในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างฟัง feedback จากลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าเอ๊ะคุณจะปรับปรุงนี่ไหมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นการเติมเต็มมากกว่าครับไม่ใช่หางาน
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้
ค่ะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของอ่าการลดเรื่องของคนว่างงานตกงานในช่วงนี้ เรามีโครงการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาคนว่างงานไหมคะ
เรื่องว่างงานนี่มันอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ทางหอการค้าไทยเราทำนั่นก็คือว่าเราร่วมกับบริษัทชื่อ Accenture นะครับ
ครับ
บริษัทจากอเมริกาเนี่ยซึ่งมีแอปพลิเคชันตอนนี้ที่ที่ของอเมริกามีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอาทิตย์หน้าเราเริ่มแล้วนะครับก็เริ่มต้นจากบริษัทใหญ่ๆก่อนนะครับก็มาเครือข่ายประมาณสักยี่สิบบริษัทมาร่วมกันก่อนว่า
ค่ะ
ครับ
ไอ้บริษัทไหนเนี่ยมีคนเหลืออีกคนก็บริษัทคนคนขาดก็มาเอามา match กันนะครับมา match เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยไอ้พวกการบุคคลก็จะมาคุยกันข้างนอกเอ่อ
อืม
เอ่อออฟไลน์นะครับก็มาคุยกันว่าเอ๊ะประเภทคนประเภทไหนว่าว่าจะขาดต้องขาดนะแล้วก็คนแบบไหนชื่ออะไรต่างๆต่อไปครับอันนี้อาทิตย์
ค่ะ
ครับ
หน้าจะเริ่มแล้วนะครับเราคิดว่าถ้าเปิดเริ่มแล้วเนี่ยเราก็กระจายไป sector อื่นๆจะเป็น sector โรงแรมต่างๆที่ตอนนี้ก็ผลกระทบไปเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะยี่สิบ
ครับ
กว่าบริษัทนี้มีประเภทของกิจการอะไรบ้างคะ พอจะอธิบายเบื้องต้นได้ไหมคะ
เอ่อบริษัทพวกค้าค้าปลีกนะครับค้าปลีกค้าส่ง บริษัทค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ บริษัท ธนาคารอะไรพวกนี้ครับที่เราคุยกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ พี่น้องประชาชนที่ฟังข่าวแบบนี้แล้ว เขาจะเข้าถึงช่องทางต่างๆได้อย่างไรบ้างคะ
เอ่อเดี๋ยวผมคงคิดว่าประมาณภายในสองอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเล่าความคืบหน้าให้ฟังนะครับแล้วก็
ครับ
อีกหน่อย พี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าถึงได้นะครับอันนี้ช่วงช่วงนี้ขอขอเริ่มเริ่มต้นก่อนว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเบื้องต้นก็คือตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชันครับ
ค่ะ ก็คือเป็นการเข้าสู่ยุค
อ๋อ
New Normal ที่ทุกคนจะต้องปรับปรับตัว
ใช่ครับ
โดยหอการค้าเนี่ยแหละจะเป็นตัวประสานไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบกิจการต่างๆ เพื่อให้เชื่อมโยงแบตกับงานที่ถูกต้องกับคนที่ตกงานณตอนนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ใช่ครับ
อืมค่ะ ทิศทางดูแล้วเนี่ยน่าจะช่วยเหลือคนตกงานเนี่ยประมาณเท่าไหร่เรามีการคาดการณ์ไว้เบื้องต้นไหมคะ
เอ่อ ก็เราพยายามทำให้มากที่สุดนะครับ เพราะในเครือข่ายหอการค้าเรามีมีบริษัทในเครือข่ายมีเป็นเป็นระดับแสนบริษัทนะครับ
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
คิดว่าถ้าเผื่อสามารถช่วยได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ในสมาชิกเราหลายหลายคนก็อยู่ในภาคบริการค่อนข้างแยะนะครับ ก็จะดูว่าทำอย่างไรสามารถช่วยเหลือกันอะไรกันได้บ้างนะครับแต่ในการก็ขยายไปนอกจากสมาชิกแล้วก็ไปช่วยด้านอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็ดูบริษัทใน sector อื่นที่กระทบนะครับแต่ในการในเรื่องกระทบนี่ก็บางบางบริษัทก็ถือว่าดีนะครับ การประกอบการก็ดีก็สามารถมาช่วย พวกที่กระทบอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะคุณสมบัติต่างๆนะคะ
ครับ
หรือว่าเงื่อนไขต่างๆที่จะเข้าทำงานตามแพลตฟอร์มที่กำลังจะมีขึ้นโดยหอการค้าไทยเป็นคนจัดขึ้นก็สองอาทิตย์หน้าน่าจะมีความคืบหน้า
ได้ครับอาทิตย์อาทิตย์หน้าเราเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเริ่มรับคุยกันระหว่าง
ครับ
ยี่สิบบริษัทนี้ก่อนแล้วนะครับแล้วจากนั้นแล้วเนี่ยก็มาดูว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร แล้วก็จะขยายไปทางด้านบริษัท เล็กๆลงมานะครับระดับ medium size ลงมานะครับ แล้วก็ เอส เอ็มอี
ครับ
ด้วยนะครับ
ค่ะ เบื้องต้น
ครับ
ยี่สิบ บริษัทเขาแจ้งความจำนงมายังหอการค้าไทย หรือว่าเราไปติดต่อพูดคุยกับเขาอย่างไรคะ
คือพวกนี้ก็เป็นเป็นสมาชิกเราอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ในคณะกรรมการอยู่แล้วนะครับเราบอกขอความร่วมมือปั๊บก็พวกนี้ก็ยินดีอยู่แล้วครับ
ครับ ก็เป็น
อืม
ยี่สิบ บริษัทนำร่องไปก่อนนะครับคุณกลินครับ
ได้ครับครับครับ
ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากโครงการดีๆแบบนี้ที่จะช่วยเหลือผู้ว่างงานก็ดี หรือว่าอีกโครงการหนึ่งที่จะช่วยรักษามาตรฐานคุณภาพของร้านค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มีโครงการอื่นๆตอนนี้ที่หอการค้าไทยทำมาในท่ามกลางของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ไหมคะ
ตอนนี้เราก็อยากจะช่วยให้ทุกคนทำงานอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วนี้เราจะออกคล้ายๆวิธีการว่าทำงานอยู่ที่บ้านควรทำอะไรบ้างเป็น new normal ทำงานที่บ้านนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อยไม่ไม่ใช่นั่งดูทีวีเฉยนะครับทำอย่างไรให้มันมีเป็นสร้าง
ครับ
สร้างเรียกว่า สร้างประสบการณ์ด้วยนะครับ สร้างรายได้ด้วยต่างๆพวกนี้เนี่ยอยู่อยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราจะออกมาเร็วๆนี้ครับ
ค่ะแนะนำผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ
ครับ
คุณกลินคะ ทำผ่านที่บ้านค่ะ
ฮัลโหลครับ
แนะนำผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ เผื่อคนที่บ้านก็ฟังอยู่ เอ๊ะ จะทำงานที่บ้านอย่างไรให้เกิดรายได้หรือทำอย่างไรให้มีความสุขในยุคของโควิด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สิบเก้า อยากให้คุณกลินแนะนำหน่อยค่ะ
ครับครับครับภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะออกออกมานะครับเริ่มวิธีการทำ work from home ทำอย่างไรนะครับ
ครับ คุณกลินครับ
อ๋อค่ะ
หลังจากที่มีการผ่อนคลายระยะที่สองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ เรื่องของเสียงตอบรับจากบรรดาผู้ประกอบการต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ทุกหลายคนให้ความร่วมมือดีมากนะครับ
ครับ
แต่การก็ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดมาแล้วรายได้เขายังยังไม่ได้เข้าเป้าต่างๆก็ผมคิดว่าค่อยๆเปิดจะดีกว่านะครับ
อืม ครับ
ค่อยๆเปิดดีกว่าดีกว่าเปิดมาแล้วก็ปิดเลยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ตอนภาครัฐตอนนี้ก็พยายามช่วยว่าจะค่อยๆเปิดเปิดอย่างไรนะครับแล้วก็อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็เปิดเพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ
ทุกคนต้องช่วยกันนะครับถ้าเผื่อเราค่อยๆกันช่วยช่วยกันแล้วกันก็
ค่ะ
ช่วย feedback กลับมาด้วยว่าการบริการดีไม่ดีควรจะปรับปรุงอะไรผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
หอการค้าไทยมีการวิเคราะห์เศรษฐกิจในช่วงนี้รวมไปถึงภายหลังจากที่โควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะคิดว่าผู้ติดเชื้ออาจจะน้อยลงเบาบางลงภายหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะเรามีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจไหมคะ
คือช่วงแรกนะตอนเปิดเฟสที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราคิดว่า จะมีเงินเพิ่มขึ้นในระบบประมาณ หกหมื่น ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่การเราเพิ่มเฟสที่สองนี่ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่การถ้าเผื่อเริ่มเฟสที่สามนี่ก็คงจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็
ครับ ครับ
พี่น้องหลายคนก็พยายาม เริ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการค้าขายนะครับ
อืม
แต่การก็ทุกคนก็ระมัดระวังนะครับว่าการค้าขายจะเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแบบการค้าขายจะเป็นออนไลน์เพิ่มมากขึ้นได้ไหมผมเจอหลายคนนะครับหลายคนบอกเออเขาเคยไม่เคยคิดเลยว่าเขาสามารถ
ครับ
เอาค้าขายออนไลน์ได้แล้วก็ส่ง
อืม
ส่งจากร้านเขาไปถึงบ้านได้เลยเขาไม่เคยคิดงี้มาก่อนนะครับผมก็เป็นเป็นแนวทางที่ดีที่แต่ละคนก็พยายามปรับตัวเองนะครับผมคิดว่าในอนาคตคงต้องปรับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ในประเทศไทยตอนนี้คนติดเชื้อน้อยลงก็จริงนะครับแต่ทั่วโลกตอนนี้คนติดมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีว่า
ครับ
ไอ้คน จากนอกนอกนอกประเทศจะเอามาติดในประเทศหรือเปล่าต้องดูให้ดีด้วยนี้ด้วยด้วยครับ
ครับ
ค่ะเอ่ออยากให้ฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเอ่อในขณะนี้หน่อยนะคะว่าเอ๊ะเราจะประกอบกิจการอาชีพได้อย่างไรในท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างนี้ให้มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวค่ะ
ก็อยากให้ ทุกท่านช่วยดูนะครับว่าธุรกิจที่ท่านจะทำนี่นะครับถามว่าลูกค้าท่านคือใคร นะครับแล้วทำอย่างไรนี่เราสามารถขายของเราให้ลูกค้าคนนั้นสนใจและซื้อได้อันนี้ต้องมานั่งคิดให้ดีนะครับจากนั้นแล้วก็การค้าขายผมว่าเรื่องเล็กนะครับจะขายขายออนไลน์ขายผ่านใครก็ตามนะครับตอนนี้ก็เปิดช่องเยอะแยะหมดแล้วนะครับแต่ข้อสำคัญถามว่าจะขายอะไรแล้วลูกค้าต้องการหรือเปล่าเป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ ครับการเตรียมความพร้อมใน
ค่ะ
ระยะที่สามนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับคุณกลินครับ
ตอนตอนนี้ทางภาครัฐก็ก็เชิญหลายกลุ่มนะครับเข้าไปเริ่มเจรจาแล้วนะครับ ไม่ใช่เจรจาคือไปไปถามว่าถ้าเปิดเปิดแล้วมาตรการคุณอยากเป็นอะไรอยากเห็นแบบไหนบ้างนะครับวันนี้ได้ได้ทราบมาว่ามีการนัดประชุมวันนี้ด้วยนะครับหลายหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะจะมีการพูดคุย
วันนี้ก็ภาครัฐก็ทำงานทั้งเสาร์อาทิตย์นะก็ต้องให้กำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ได้ข่าวว่ามีเรื่องศูนย์ประชุมก็ตามโรงแรมอะไรก็ตามพวกวันนี้นะครับประชุมกัน
ประเด็นที่พูดคุยค่ะ ค่ะถ้ามีโอกาสอาจจะต่อสายพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณ
ครับ
ได้ครับยินดีครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณก